จู๊ดเบลโมเดลกลายเป็นคำที่แฟนบอลไทยและเอเชียใช้เรียกแข้งลูกครึ่งที่ก้าวไกลในยุโรปอย่างรวดเร็ว เพราะเป็นภาพแทนของนักฟุตบอลที่เกิดจากสองวัฒนธรรม เติบโตอย่างมีคุณภาพในระบบฟุตบอลยุโรป และยังคงมีสายเลือดไทยที่ทำให้แฟนบอลรู้สึกผูกพันอย่างลึกซึ้ง ยุคนี้ฟุตบอลโลกไม่ใช่แค่เรื่องของพรสวรรค์ แต่เป็นเรื่องของโครงสร้างความเป็นมืออาชีพการพัฒนาตั้งแต่วัยเยาว์และจิตใจที่แข็งแกร่ง ซึ่งทั้งหมดนี้รวมอยู่ในนักเตะกลุ่มใหม่ที่ถูกยกให้เป็นท็อป 7 ลูกครึ่งไทยค่าตัวแพงสุดแห่งยุโรป ที่ทั่วเอเชียกำลังจับตามองอย่างจริงจัง ตลาดซื้อขายนักเตะในยุโรปพุ่งสูงขึ้นทุกปี โดยเฉพาะกลุ่มดาวรุ่งที่มีสัญชาติผสม และถูกมองว่าเป็นโอกาสทองของทั้งสโมสรและทีมชาติแบบ 2 ต่อ เมื่อผู้เล่นเหล่านี้ถูกฝึกในระบบฟุตบอลชั้นนำ เช่นอังกฤษ เยอรมนี เนเธอร์แลนด์ ฝรั่งเศส หรือสเปนมูลค่าของพวกเขาก็พุ่งทะยานเพราะมาตรฐานการเล่นสูงกว่าระบบในภูมิภาคอื่น และเมื่อประกอบกับความสามารถเฉพาะตัวที่โดดเด่น บวกการตลาดในเอเชียที่มีฐานแฟนบอลมหาศาล ทำให้นักเตะลูกครึ่งไทยหลายคนถูกหมายตาโดยสโมสรใหญ่ในยุโรป จนค่าตัวของพวกเขาแตะระดับที่แฟนบอลไทยอ่านแล้วต้องอึ้ง กระแสของคำว่า จู๊ดเบลโมเดล เกิดขึ้นจากปรากฏการณ์ของจู๊ดเบลลิงแฮมที่ย้ายจากดอร์ทมุนด์ไปเรอัลมาดริดด้วยค่าตัวระดับมหาศาลพร้อมโชว์ฟอร์มเกินคำว่าโลกตะลึง จนสื่อไทยหลายแห่งเอามาผูกกับนักเตะลูกครึ่งไทยที่กำลังพุ่งขึ้นเหมือนกัน ความหมายจึงขยายเป็น เด็กสายเลือดผสมที่พัฒนาในระบบยุโรปและมีอนาคตระดับท็อปของโลก และตอนนี้ก็มีถึง 7 คนที่ถูกจัดให้เป็นระดับมูลค่าสูงที่สุดในกลุ่มนักเตะลูกครึ่งไทยในลีกยุโรป สิ่งที่ทำให้ทั้ง 7 คนถูกพูดถึงมากไม่ใช่แค่ค่าตัวที่สะเทือนตลาด แต่คือสไตล์การเล่นที่แตกต่างกันและเป็นตำแหน่งที่ทีมชาติไทยต้องการอย่างยิ่ง ทั้งมิดฟิลด์สร้างสรรค์เกมปีกสปีดจัดกองหลังตัวสูงพันยุโรปและกองหน้าที่จบสกอร์คมราวใบมีด ทั้งหมดนี้ทำให้แฟนบอลไทยฝันไกลว่าวันหนึ่ง หากทีมชาติไทยสามารถดึงพวกเขามารวมทีมได้จริง ฟุตบอลระดับเอเชียอาจต้องเปลี่ยนขั้วทันที นักเตะคนแรกที่หลายคนยกให้เป็นค่าตัวสูงที่สุดคือดาวรุ่งวัยไม่ถึง 20 ปีที่เล่นในลีกอังกฤษระดับสูงสุด เขามีสไตล์มิดฟิลด์แบบ box to box ที่ไม่แพ้รุ่นพี่อย่างเบลลิงแฮม ทั้งสายตาที่อ่านเกมเก่งการวางบอลแม่น และการแทรกขึ้นยิงที่เฉียบคมเขาถูกจับตามองโดยหลายสโมสรระดับท็อปของพรีเมียร์ลีก แม้จะยังอยู่ในวัยเยาว์แต่ค่าตัวของเขาถูกประเมินไว้สูงเกิน 35 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นตัวเลขที่ทำให้สื่ออังกฤษต้องหยิบมาพูดถึงอย่างจริงจัง จุดเด่นของเขาคือความแข็งแรงแบบนักเตะยุโรปแต่การเล่นบอลแบบละเอียดอ่อนสไตล์เอเชียผสมอยู่ด้วยอย่างลงตัว ถัดมาคือผู้เล่นตำแหน่งปีกจรวดที่เล่นอยู่ในเนเธอร์แลนด์ นักเตะคนนี้ใช้ความเร็วจัดจ้านจนกองหลังหยุดไม่อยู่ และเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่สร้างสถิติสปีดสูงสุดของลีกหลายครั้งติดต่อกัน การเลี้ยงกินตัวของเขามีความเฉียบขาดแบบแนวรุกที่ผ่านระบบอะคาเดมี่คุณภาพ เขายิงได้ทั้งซ้ายและขวาและยังมีความสามารถในการสร้างสรรค์เกมให้เพื่อนได้ดี ทำให้ค่าตัวแตะระดับ 20-25 ล้านยูโร แม้หลายคนจะไม่ค่อยรู้จักชื่อของเขาในไทย แต่ในยุโรปสโมสรระดับกลางของลีกใหญ่หลายแห่งกำลังตามจีบ พร้อมยื่นข้อเสนอในตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ อีกหนึ่งคนที่ค่าตัวพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วคือกองหลังกึ่งเซนเตอร์ฟูลแบ็กจากเยอรมนี เขาสูงกว่า 190 เซนติเมตร และแข็งแกร่งแบบนักเตะเยอรมันแท้ๆ จุดเด่นคือการอ่านเกมที่นิ่งเกินอายุ การยืนตำแหน่งที่ฉลาดและการออกบอลจากแนวรับอย่างมีคุณภาพ เขามีสไตล์การเล่นที่คล้ายมัตไท เดลิกอร์ในช่วงวัยรุ่นแต่มีความเร็วมากกว่าเขาถูกประเมินค่าตัวไว้ราว 18 ล้านยูโร และสื่อหลายสำนักคาดว่าน่าจะย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกเร็วๆนี้ซึ่งแน่นอนว่าทำให้แฟนบอลไทยตื่นเต้น เพราะกองหลังแบบนี้คือสิ่งที่ทีมชาติไทยขาดมาตลอดหลายสิบปี ในตำแหน่งกองหน้าก็มีลูกครึ่งไทยที่เริ่มจรัสแสงเช่นกัน คนหนึ่งที่กำลังเล่นในลีกเบลเยียมถูกยกให้เป็นสไตล์กองหน้าเท้าซ้ายทรงอันตราย เขามีความคมเวลายิงในกรอบเขตโทษ สร้างโอกาสจากการเคลื่อนที่ฉลาด และยังเล่นลูกกลางอากาศได้ดีจากพื้นฐานเชิงกายภาพแบบยุโรป เขาถูกเปรียบเทียบกับดาบิดบียาเวอร์ชันเอเชียเพราะชอบยิงมุมแคบและวิ่งหาพื้นที่เหมือนกัน ค่าตัวของเขาถูกประเมินไว้ประมาณ 12-15 ล้านยูโร และยังคงไต่ขึ้นเรื่อยๆตามจำนวนประตูที่เขายิงได้ในฤดูกาลล่าสุด ในฝรั่งเศสก็มีดาวรุ่งลูกครึ่งไทยที่กำลังแจ้งเกิดเช่นกัน โดยเฉพาะมิดฟิลด์เพลย์เมเกอร์ที่ถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในเด็กสร้างเทคนิคแพรวๆที่สุดของอะคาเดมี่ระดับประเทศ เจ้าตัวมีความสามารถในการบิดตัวหนีคู่แข่ง การแทงทะลุช่องระดับโลก และการ control บอลแบบที่คนดูต้องร้องว้าว ความนิ่งเวลารับแรงกดดันทำให้เขาถูกผลักดันขึ้นทีมชุดใหญ่เร็วกว่านักเตะรุ่นเดียวกัน ถึงแม้ค่าตัวตอนนี้จะอยู่ที่ระดับ 10-12 ล้านยูโร แต่ด้วยคุณภาพแบบนี้ในอีกไม่กี่ปีอาจพุ่งสูงจนกลายเป็นแข้งลูกครึ่งไทยที่แพงที่สุดคนใหม่ก็เป็นได้ ทางสเปนเองก็มีปีกเทคนิคสูงอีกรายที่กำลังมาแรง เขาได้รับการยกย่องว่าน่าจะขึ้นสู่ลาลิกาในเร็วๆนี้ความสามารถเฉพาะตัวของเขาอยู่ในระดับลื่นไหล ล็อกหลบได้เหมือนเต้นฟลาเมงโก และยังยิงไกลได้ดีมากเขาได้รับการฝึกฝนในระบบสเปนแบบแท้ๆทำให้เล่นบอลเลียบฉลาดและเข้าพื้นที่สุดท้ายได้ดี เขาถูกประเมินค่าตัวประมาณ 9-10 ล้านยูโร แต่หลายแมวมองเชื่อว่าจะระเบิดฟอร์มจนค่าตัวเพิ่มขึ้น 2 เท่าภายใน 1 ปี สุดท้ายคือผู้รักษาประตูดาวรุ่งสายเลือดไทยจากสวีเดนที่ถูกยกให้เป็นหนึ่งในโกลอนาคตไกลที่สุดในยุโรปตอนเหนือ ความสูงเกือบ 2 เมตรบวกกับปฏิกิริยาไวระดับเหนือชั้นทำให้เขาเป็นที่ต้องการของหลายสโมสรในเดนมาร์กและเยอรมนี การเปิดบอลด้วยเท้าที่แม่นราวกองกลางอีกคนทำให้เขาเหมาะกับฟุตบอลยุคใหม่อย่างมาก ค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 7-8 ล้านยูโรและก็ยังเพิ่มขึ้นต่อเนื่องตามจำนวนคลีนชีทที่ทำได้ ทั้ง 7 คนนี้จึงไม่ใช่แค่ นักเตะลูกครึ่งไทย แบบที่แฟนบอลเคยรู้จักในอดีตแต่เป็นคลื่นลูกใหม่ที่มาพร้อมมาตรฐานระดับยุโรปของจริง พวกเขาแข็งแรงกว่าเร็วกว่า และได้รับการฝึกฝนในระบบที่แข็งแรงกว่า ซึ่งทำให้ค่าตัวของพวกเขาทะยานไปอีกขั้น และทำให้ชื่อเสียงของผู้เล่นสายเลือดไทยเริ่มเป็นที่ยอมรับในวงการฟุตบอลระดับโลกมากขึ้นทุกวัน ความน่าสนใจคือทั้งหมดนี้ยังอยู่ในวัยที่สามารถพัฒนาได้อีกมาก หลายคนเพิ่งอายุ 17-20 ปีเท่านั้นเท่ากับว่านี่แค่จุดเริ่มต้นของเส้นทางในยุโรป และอนาคตอาจไปไกลถึงระดับแชมเปี้ยนลีกหรือพรีเมียร์ลีกก็ไม่ใช่เรื่องเกินจริง การมีสายเลือดไทยยังทำให้ตลาดเอเชียให้ความสนใจพิเศษ เมื่อไหร่ที่ชื่อของพวกเขาปรากฏในข่าวกีฬา ประเทศไทยก็จะกลายเป็นกระแสตามไปด้วยทำให้สโมสรอยากเซ็นสัญญามากขึ้นเพราะมองเห็นโอกาสทางการตลาดเพิ่มเติม และสิ่งที่แฟนบอลไทยลุ้นมากที่สุดคือ วันที่พวกเขาเลือกเล่นให้ทีมชาติไทย เพราะถ้าทีมชาติสามารถรวมแข้งเหล่านี้กับผู้เล่นในประเทศที่กำลังฟอร์มดี เช่นเจชนา อุ้มธีราทรรุ่นใหม่หรือกองกลางตัวสร้างเกมอีกหลายคน ภาพของทีมชาติไทยก็จะเปลี่ยนไปทันที แนวรับจะเหนียวขึ้นแนวรุกจะเร็วขึ้น และระบบทีมจะกลายเป็นแบบยุโรปมากขึ้น ซึ่งจะทำให้ไทยสามารถแข่งขันกับญี่ปุ่น เกาหลีใต้หรือซาอุดิอาระเบียได้อย่างสูสีในอนาคต จู๊ดเบลโมเดลจึงไม่ใช่คำเปรียบเทียบธรรมดาแต่มันคือการประกาศว่า ฟุตบอลไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ที่มีผู้เล่นระดับยุโรปตัวจริงเสียงจริง และเมื่อท็อป 7 ลูกครึ่งไทยค่าตัวแพงสุดกำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว ฟุตบอลไทยกำลังจะมีประวัติศาสตร์หน้าใหม่ที่ไม่ใช่แค่ฝันอีกต่อไป แต่กำลังจะกลายเป็นความจริงที่ทุกคนรอคอยมานานหลายทศวรรษ